รายงานครั้งล่าสุด เย็นวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ล่าสุด มวลน้ำก็มา ปริมาณมากจนท่วมพื้นที่ของตำบลจันอัดแล้วตอนนี้ ผมยืนอยู่ที่ โรงเรียนด่านติ๋งตำบลจันอัด สนามโรงเรียนใช้งานไม่ได้ ถนนหนทางบางจุดบางแห่งท่วม บ้านช่อง หลังไหนที่อยู่ติดห้วยติดคลองหรือต่ำกว่าถนน ก็ ท่วม เดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่โดยรอบๆคงจะสนุกสนานแต่เด็กหน่อย
จ้ะแล้วมันไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันแนวมันเคยเล่นน้ำ
อืม จ้ะ เออสอบถามความรู้สึกของป่าแค่จักหน่อยป่ามีความรู้สึกไงก็สถานการณ์น้ำตอนนี้
มันมันไม่อยาก จักจะว่ายังไงใช่ไหมในเมื่อของอะไรมันที่เกิดมันก็ต้องเกิดแหละเนาะ
อืม ตรงนี้ขนาดเป็นจุดสูงแล้วนะในจุดสูงของอำเภอโนนสูงนะเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะใช่
แต่ลองว่ามันไหลไปถึงอำเภอโนนสูงก็จะท่วมหลายจุดคันนี่แหละ
จ้ะ
ฉันว่า วัยรุ่นผู้คน ก็พากันออกมา เล่นมาดูน้ำล้างรถล้างเรือ น้ำก็ไหล ข้ามหล่น ห้วยหล่นคลองนี่ก็เป็นบ้านตายาย ความอีกยุ่งเขา กระต๊อบแกะ เป็นไงตาเอ้ย น้ำมาปีนี่
โอ้ยอย่างมากเลย
นี่
ครับ
เป็นเป็นไงสถานการณ์ตอนนี้
โอ้ยขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อเช้าขึ้นไม่หลายเท่านี้ดอก
อืม
ขึ้นไวมากเลย
คาดว่าจะขึ้นไปอีกหลายไหมเฮ้ย
โอ้ก็จะหลายดอก
เมื่อวานนี่ขึ้นแค่ไหน
เมื่อวานมันมันลิ้นลิ้นหนึ่งอันนิดเดียวลิ้นลิ้นหน่อยเดียว
อืม จ้ะ บ้านใครที่อยู่ริม
จ้า
ห้วยริมคลองก็หล่นหมดเลยเนาะตอนนี้เนาะ
จ้า บ้านฉันก็เขาตะแคง
ถนนหนทางเข้าบ้านท่วมหมดเลยในบ้าน
จ้า
ในบ้านท่วมยัง
ในบ้านตัวบ้านก็ท่วมเร็วข้างในนะข้างใน
อืม คุณป้าคุณป้ามีความรู้สึกไงก็สถานการณ์น้ำตอนนี้คุณป้า
โอ้ย ก็ไม่อยากให้มันท่วมนะจากความรู้สึกมันก็ไม่ดีอะเนาะ
จ้ะ
จำมาปีกายก็แรงปีนี้พอมีน้ำก็มาท่วมมีแกะ
อืม
กายแรงกินไม่ได้เขาจักเม็ดเนาะ ปีนี้ยังมาท่วม
เก็บ อืมเก็บของเก็บของอะไรนี้น้ำหมดยัง
จ้าเก็บขึ้นข้างบนบ้านนั่นดิ
โอ้
จ้ะ อันไหนนั่นก็เอาเขายุ่งเรื่องไอ้เรื่องยุ่งไม่มีเขาเนาะก็เอาของเขายุ่ง
จ้ะ ถนนเส้นนี้เรียบร้อยเลย อยู่ติดตะห้วย อยู่บ้านจันอัด นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของน้ำที่ไหลเข้ามา เอ่อตรงนี้ก็เป็น บ้านจันอัดเลยตอนนี้ฉันอยู่แถวๆ โค้งกระพี น้ำไหลมาเต็มคลองเลยนี่ จะหล่นออกเตรียมตัวที่จะหล่นออกคลองเต็มเต็มเต็มปิ่มแล้ว กำลังที่จะหล่นออก จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของอำเภอโนนสูงเลยนะฉันว่าขนาด ในจุดที่สูงยัง ขนาดนี้เลย